ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะมาเล่นฟิตเนสนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แต่ก็จะต้องวันจะพาไปทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีวันนี้มาทำธุระนะครับ แล้วเดี๋ยวคุยกันนะครับ Hello, hello, baby, you are getting tempting. แล้วก็ You through a bad dimension. Soon top. Hello, hello, baby, you I can't hear a thing. I want to get the one on the busy. I want to see. ร้องเพลงอะไรดีอยากร้องเพลงให้ฟังเหมือนกันนะเนี่ย โชว์แฟน ใครเป็นคนเชียงใหม่บ้างครับ พอละพอละเยอะละ เยอะเลย เป็นฟิตเนส สถานที่ที่แบบว่า Is this we should pull things? อันนี้นะก็เป็นห้องซาวน่าแน่เลยครับไปดูนะครับ ซาวน่า ห้องซิม ใช่ไหมว่าอากาศที่นี่ดีมากเลยครับ นี่แหละคือเชียงใหม่นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้อยู่ที่โรงแรมกาดสวนแก้วนะครับ โรงแรมโลตัสกาดสวนแก้วเป็นโรงแรมที่เก่าแก่มาก แล้วก็ยังคงความเป็นกาดสวนแก้วไว้เสมอเลยนะครับ มาที่ไรก็พักที่นี่แล้วก็มีหลายๆที่เลยนะครับ เมื่อคืนไปเดินถนนคนเดินแป๊บเดียวเองเดินไม่ไหว คนเยอะมาก ดูนะครับ เชียงใหม่ I hear ทำอะไรกันเนี่ย อุ้ยลืมกระเป๋าเลย Yes.
Message page.
อ๋อ มันมีเนื้อเพลงอยู่ แต่ว่าเผื่อว่าซ้อมได้ ก็จริงๆแล้วเตรียมไว้หลายวันละ
Hello, hello, baby, you go, I can hear you sting. I am gonna solve it in the club, you say, say. Oh, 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 what did you say? Oh, you break up for me. Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy. I kinda busy. I kinda busy. Sorry, I cannot hear the talk you. Stop calling up, then you won't take anymore. I don't wanna take and I don't understand from. Stop calling, stop calling, don't talk anymore. Got my ears and my heart on the phone. My telephone man. NBC.
นี่แหละเพลงที่แบบ สนุกชอบมาก แล้วก็มีเพลงอันนี้ด้วยนะ เพลงอีกอันนึงอ่ะ เอ้าไปไหนละ อีกอันนึงก็พอนะ เพราะว่า เตรียมไว้เร็ว
I heard
เอ้ยร้องไงวะ
that you sitting down, that you fuck That you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she give you things I just give to you. Oh friend, why are you so shy? I like you so hold back. Oh, I from life. I hate enough all the blue and the bad, but I can't sing. Never mind, I'm fine. Someone like you. I will nothing but the best for you too.
นี่แค่ sample นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้เสียงผู้ชายนะครับ แล้วคุยกันนะครับ บ๊ายบาย เมื่อยละ เมื่อยมือแล้วเนี่ยเห็นไหม เมื่อยมือแล้ว